ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาซื้ออะไรกิน อะไรคืออะไร <laughs> ซื้อไก่ทอด มาซื้อไก่ทอดไปกิน แล้วก็นี่ ผู้ชายขายน้ำ น้องผู้หญิงใจดีมากเลยให้ถุงใหญ่ ไม่งั้นก็จะแบกมาไม่ไหว นี่ชอบกินอันนี้ ไม่รู้จะกิน ชอบดื่มอันนี้ ไม่รู้ บำรุงสุขภาพหรือว่า ทำให้อ้วน <laughs> เนี่ย เขาจะทำเป็นน้ำผลไม้ น้ำผลไม้สดๆน่ะ น้ำผลไม้สดๆ อร่อย น้ำ ผลไม้ล้วนๆ ที่ชอบว่าผู้ชายขายน้ำเพราะว่า ส่วนมากแต่มีแต่ผู้ชายมาขายน้ำ <laughs> ขายน้ำปั่น โอ้ย กำลังจะกลับบ้าน มาซื้อไก่ทอด แมคโดนัลล์ ไม่อยากทอดเอง เพราะว่า ทอดแล้ว หัวเหม็น ผมเหม็น ผมมันเหม็น ทอดเองแล้วผมเหม็น ก็เลยไม่ค่อยชอบทำกับข้าวเอง จริงๆก็ทำกับข้าวไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ก็ ทำถูๆไถๆไปบางทีก็อร่อย <laughs> บางทีก็ไม่อร่อย อะไรประมาณนี้ หน้าก็จะบานๆอ้วนๆ ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่า ชอบดื่มน้ำหวาน ชอบฟังเพลงเก่าๆ คนก็เก่า ฟังเพลงก็เก่า ขับรถกลับบ้านแล้วเนี่ย We sha la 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 every door เป็นยังไงกันบ้าง ปากแดง จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ ดื่มน้ำหวาน น้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ ชิบ โอเค แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย